สันเทียไอคัมฟอมโคลีเซาไมเนมีส์โรกกาดาไอสันเทียไอคัมฟอมไมเนมีส์ทิพยาพรกินดาศีไอคัมฟอมไทยแลนด์ไมเนมีส์ออมรัตน์ดิสันเทียไอคัมฟอมไทยแลนด์อะไรไมเนมีส์คารินเจวุธไอคัมฟอมเวียดนามไมเนมีส์มินตาภูม่าไอคัมฟอมเจแปน My name is พึ่งชาติชินโชคชัยให้คำชมอิงแลนด์เวลครับถูกท่ายแลนด์อินเตอร์เดย์มาร์เก็ตเอเวอร์วันแค่ใช้แต่เย็นของไทยวันแค่ตื่นบนบ้านเอิร์ดมาเดย์มิ้งเค้กเอเวอรี่วันโกฟอร์เอเวนท์แอร์สองฟอร์เอเวนท์ค่ะถูกไหมนิสเย็น ยังไงคือเกนทันเล็บด้ชินในบทมนบ้าเคตัก็ส่ไได้คุณบายบ่ายบายการนเสนียงเท่านี้ค่ะวันนี้